เรื่องไม่มีเงาหัว เสกเป็นคนจังหวัดตราดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ เสกพักอยู่กับเพื่อนที่เรียนคณะเดียวกันชื่อช้าง ในหอพักของมหาวิทยาลัย ในคืนวันหนึ่งที่เป็นวันศุกร์ รุ่นพี่ได้จัดงานปาร์ตี้ต้อนรับ และได้ถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน ในสมัยนั้นกล้องยังเป็นกล้องฟิล์ม ยังไม่มีกล้องดิจิตอลเหมือนสมัยนี้ กว่าจะได้รูปก็ต้องรอถ่ายให้หมดม้วนและเอาไปล้างที่ร้านก่อน พอวันเสาร์ช้างก็ได้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่บ้านเสกอยู่ไกล เขาเลยไม่ได้กลับบ้าน และพักอยู่หอ คืนนั้นช่วงตีสอง ขณะที่เสกนอนหลับอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงคนมาเดินอยู่ที่หน้าห้อง และมีเสียงกระแทกเท้าดังตึงตึงตึง ทำเอาห้องสะเทือน เสกจึงลุกขึ้นไปเปิดประตูดู เพราะอยากรู้ว่าใครกันที่มาเดินเสียงดังแบบนี้ แต่พอเปิดประตูออกไปเขาก็ไม่เห็นมีใครเลยสักคน เสกจึงปิดประตูแล้วเดินกลับไปนอน แต่อยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกดชักโครกในห้องน้ำ ตอนนั้นเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่อีกใจเขาคิดว่าที่กดน้ำหรือชักโครกอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง เสกจึงเดินกลับไปนอนบนเตียง จนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์ เขาก็ออกไปเดินเล่นที่จตุจักร ในวันนั้นเขารู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตลอดเวลา เราก็รู้สึกหวาดระแวงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพอเดินจนเหนื่อยก็ตั้งใจว่าจะกลับ แต่บังเอิญเขาไปเจอรุ่นพี่ชื่อเต้ที่เป็นช่างภาพ ซึ่งแกก็มาเดินเล่นรอล้างรูปเหมือนกัน และตั้งใจจะไปรับรูปงานปาร์ตี้ที่ส่งร้านล้างเอาไว้ พอคุยกันสักพัก พี่เต้ก็ชวนเสกไปดูหนังด้วยกัน เพื่อฆ่าเวลาในการรอล้างรูป เสกเองก็ไม่ได้มีธุระอะไร เขาเลยตอบตกลง แล้วก็นั่งรถเมล์ไปรับรูปกับพี่เต้แถวลาดพร้าวก่อน พอถึงร้าน พี่เต้ก็เปิดเช็ครูปแบบผ่านๆแล้วก็พากันเดินไปขึ้นรถเมล์เพื่อไปโรงหนัง พอขึ้นรถไป เขาก็เลือกนั่งใกล้กับทางลง พี่เต้ยื่นถุงรูปมาให้ แล้วบอกว่าให้เปิดดูไปก่อนเลย เสกจึงหยิบอัลบั้มรูปมาดู และเปิดจนเห็นภาพ แต่มีอยู่ภาพหนึ่งที่ทำให้เสกต้องหยุดชะงัก ในภาพนั้นเป็นภาพหมู่ที่มีคนหนึ่งถ่าย แต่ไม่ติดหัว คนนั้นก็คือช้าง เสกจึงสะกิดพี่เต้ให้ดูรูปนั้น พี่เต้ก็ทำหน้าตกใจแล้วก็คว้าไปดูใกล้ๆ ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าหัวมันหายไปได้ยังไงวะ เสกจึงรีบตอบว่า นั่นมันช้าง รูมเมทผมเอง พี่เต้ถอนหายใจ แล้วบอกว่าที่ร้านน่าจะล้างรูปไม่ดี พอถึงโรงหนัง พี่เต้ก็จัดการซื้อตั๋ว จนหนังใกล้ฉาย พวกเขาก็พากันเดินเข้าไปในโรงหนัง พี่เต้เดินนำหน้าเข้าไปก่อน และเข้าไปนั่งโซนกลางๆ ส่วนเสกก็นั่งข้างๆ และถัดจากเสกก็เป็นที่ว่าง ยังไม่มีคนมานั่ง ขณะที่ดูหนังตัวอย่างอยู่เพลินๆ เก้าอี้ตัวที่ถัดอยู่จากเสกก็กางออกเอง และมีแรงสั่นเหมือนมีคนนั่งลง เสกหันไปดูก็ไม่มีใคร แต่ตอนนั้นก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าที่นั่งมันกางออกเองได้ยังไง หรือสปริงเก้าอี้อาจจะเสียก็ได้ แล้วจังหวะที่ยืนเคารพเพลงสรรเสริญบารมี เก้าอี้ตัวข้างๆ ก็พับขึ้นเอง พร้อมกับที่เสกลุกขึ้นยืน ตอนนั้นเขาเริ่มใจคอไม่ดี และรู้สึกว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ เขาเลยเล็งว่าจะย้ายที่นั่งไปนั่งข้างซ้ายมือของพี่เต้ ซึ่งตอนนั้นก็ยังว่างอยู่ แต่พี่เต้บอกว่าจองตั๋วไว้ตรงไหนก็ควรนั่งตรงนั้น เพราะเผื่อเจ้าของที่เขาจะมา เดี๋ยวเขาก็จะมาโวยวายให้เป็นเรื่องอีก พี่เต้เลยสลับที่นั่งกับเสกเอง เสกถึงรู้สึกสบายใจขึ้น พอหนังเริ่มฉาย เสกก็ตั้งใจดู จนผ่านไปได้สักยี่สิบนาที เสกจึงหันไปดูพี่เต้ ก็เห็นว่าแกหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เสกจึงหันกลับมาดูหนังต่อ แต่สักพักรู้สึกหิวน้ำ เขาเลยยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม แต่มันก็เบาผิดปกติ เพราะตอนที่เขาถือมา ยังมีน้ำอัดลมอยู่เกือบเต็มแก้ว แต่พอเขาเปิดฝาดู ก็ไม่มีน้ำอยู่เลย มีแต่น้ำแข็งเท่านั้น พอหนังจบ เสกก็ปลุกพี่เต้ ให้เดินออกมาจากโรงหนัง พี่เต้บอกว่าสงสัยเมื่อคืนนอนน้อย เลยเผลอหลับไป แถมยังฝันอีกว่า เพื่อนเสกที่ชื่อช้าง มานั่งดูหนังอยู่ข้างๆด้วย เสกได้ยินก็ตกใจ เพราะที่เสกย้ายที่ ก็เพราะรู้สึกว่ามีคนมานั่งดูด้วยนี่แหละ พอเดินคุยกันมาถึงป้ายรถเมล์ ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับหอ พอกลับมาถึงหอพัก เสกก็เข้าไปถามพี่ที่ดูแลหอ เพราะแกจะมีเบอร์ติดต่อผู้ปกครองของเด็กที่พักในหอทุกคน เสกจึงขอเบอร์บ้านของช้าง และพอได้เบอร์มา เขาก็เดินไปตู้โทรศัพท์ และกดโทรศัพท์ไปที่บ้านช้างทันที ปลายสายเป็นผู้หญิงแก่รับ เขาแนะนำตัว คุยกันสักพัก จึงได้รู้ว่ายายของช้างเป็นคนรับสาย และเสียงรอบๆยาย เหมือนกำลังวุ่นวาย และเปิดเพลงไทยอยู่ พอยายรู้ว่าเสกเป็นเพื่อนของช้าง ยายก็ร้องไห้ และบอกว่าช้างตายแล้ว เนื่องจากช้างขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดตอนค่ำวันเสาร์ และขากลับมีคนขึงเส้นลวดไว้ ช้างขี่รถมาเร็วมาก เลยถูกเส้นลวดปาดจนคอขาด พอเสกได้ยินยายพูดแบบนั้น ก็แทบช็อกว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงๆหรอ แล้วเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดในคืนวันเสาร์ กับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดในโรงหนังอีก นั่นใช่ช้างหรือเปล่า ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งกลัว แต่อีกใจ ก็สงสารเพื่อนมากที่ต้องมาตายก่อนวัยอันควร หลังจากวางสาย เสกก็รีบโทรศัพท์ไปบอกพี่เต้ที่บ้านทันที พี่เต้เองก็อึ้งเหมือนกัน จนกระทั่งวันเผาศพช้าง เพื่อนๆและรุ่นพี่รวมไปถึงอาจารย์ ก็เดินทางไปร่วมงานศพด้วย พอพี่เต้เอารูปถ่ายวันปาร์ตี้ให้ทุกคนดู ทุกคนก็พากันขนลุกไปตามๆกัน และไม่คิดว่าความเชื่อโบราณที่ผู้ใหญ่มักจะเล่าให้ฟัง จะมาเกิดขึ้นกับพวกเขาจริงๆ